สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามสาวเดอ้อพี่น้องมือนี้มาเปิดคลิปกับนานพักอีกแล้วพี่น้อง<ม>นานพักที่ปลูกไหวเนาะพ,<ม>พี่น้องมือนี้เป็นมือที่เฮาสีขึ้นไปกรุงเทพแล้วไปเนาะพี่น้องมือนี้เฮาสีเดินทางไปกับลูกเนาะพี่น้อง ลูกเราอยากกลับกรุงเทพพอดีนะพี่น้องแล้วกับปีใหม่ก็สิไปกรุงเทพพอดีไปกับลูกเลยพอดีพี่น้องลูกเราก็ซื้อเมืองกรุงเทพก็ไเ้มีหมูนั่งรถฮับบอทองนั่งรถโดยสารเนาะพี่น้องมาไทยก็เลยมาไทยเปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งพักก่อนปีใหม่สิไปเนาะตอนนี้เป็นตอนสิไปตอนกลับตอนปีใหม่ก็มาพักของเขาสีง,งามกว่าเก่าอยู่เนาะพี่น้อง พี่จอนี่สีใสายผุนให้พี่ใหม่เยบ่เนาะพี่น้อง <c oughs> ต้นมะเขือใหญ่ใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มใหญ่เริ่มงมามมะเขือบักผิด <c oughs> แต่กลับบัวได้ปันได้หรอกพี่น้องถ้าพี่ใหม่อยู่พี่ใหม่สิมกักดูแลพักดีๆขนาดพี่น้องแต่ถ้า แต่ตาพี่จอนนี่แบบว่าบ่ค่อยดูแลกับ่พี่น้องเพราะว่าจักหน่อยกับก้าบเล่วเลยนะพี่น้องเพราะว่าปีใหม่ปลูกเพราะว่าปีใหม่มักปลูกผักนะนะบ่มีเวีลนะพี่น้องแต่ก็บ่อยากแบบว่ากดดันพี่จอนนี่ว่าต้องรักษาผักให้ดีๆมีแต่ว่าคันดูก็โฮดเนาะพี่น้อง ได้ว่าพักปังเดียวกับเด็กเจ็บเด็กพ nah ี่น้องใหญ่ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ตอนนี้ลุงกับมะนั่งนั่งทาอะไรพี่น้องลุงโคตรงเวลาลุงบอกว่าเจ็ดโมงกามาตรงเวลาเป๊ะตรงเวลาอย่างนี้อ่ะไรนี่น้องพี่น้องรถลุถ่ายคลิปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ลุงมาหอดแล้วพี่น้องตรงเวลาเป๊ะวัารับสาวปีใหม่เข้าเปอันนี้เป็นขนมเนาะพี่จอรน,นี่ซื้อมากเมื่อวานนี้เอามาฝากลุงปีใหม่ไปกับลุงค่อยสบายใจไ <c oughs> ็นห่วงไงขึ้นรถกบเมารถอ่าจะไปส่งก็ไม่ให้ไปเหมนแบบมันกระเทือนเด้ก็ไปก็มามันไกลเติบถ้าปีใหม่ไปไปงั้นกน็พอดีลุงกะอยากเข้ากรุ้งเทพพอดีเนาะลุงพอด,พอดีแต่กะผอมกันกะลุง ลุงกลับมาเมือนไรจ้ะกลับไปแล้วกลับมาวันไหนอาจจะพรุ่งนี้นกล <laughs> ับไปแล้วกลับมาเลยไปอยู่บ้านทุกวันหนึ่งแล้วก็อ,อ๋อแน่แน่ไปวันพุธนี้ก็อาทิตย์เพราะวันจันทร์ต้องไปส่งหลานทุกวันค่ะลุงม,มาอยู่ระยองก็รับส่งหลานเนาะส่งหลานอย่างเดียว <laughs> บ่บ่บมีเวลาไปลาวเลยเนาะวันนี้เนาะเอออยากด้วย <laughs> <laughs> มีเวลาไป <laughs> อยากไปเพราะว่าอยากไป,ออกไปมันไงมันธรรม,มชาติดีใช่ใช่ มันมันมัตัวนีีใหม่เลยรโอ้ไม่มีอะไรทำไปลราเลยว่ะที่มันทำคลิปก็ขึ้นเร็วใช่ค่ะลุงทำคลิปทำคลิปอยู่เราก็มีคนดูเนาะดููเยยยออะะ่ไทนใช่ค่ะอยู่ไทยมันไม่ค่อยมีอะไรถ่ายเยอะเท่าไหร่ช่จบไม่เห็นแต่พ๊อเบี้กูจ่อยแม่เพอเลยเบิงแต่คลิปเขาจะและพี่น้องก็พอดีเลยขี่รถเมื่อกับลุ้งเพราะว่าลุ้งกับสิกับเมื่อเบิงบาดบ่จ้ะ อยากกรับกรุงเทเพพอดีเนาะเราพอดีกลับเมื่อร้อมกันใค่แค่แนงที่น้องมีสูตรน้องบ่อยเอากระเป๋านี้วางไว้นะวางใแมสแมสเอามายังแมสอยู่ในกระเป๋าค่ะคนมารถต้องเตรียมเน,คนคาะเขากลับคนะ่ะ รถผักให้ด้วยนะกลับมาผักต้องงามกว่าเดิมนะพี่จอน,นี่มมลุงวันดีครับวันดีครับวันดีครับพี่น้องกลับกับลุงแล้วลุงอาจจะตามไปก็ได้เนไไาะยากเราขี่รถแ๊บจะไ แบะเติมน้ำมันก่อนพี่น้องแบะเติมน้ำมันกับหลุงคะแนนแต่อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นมี่ตามปั๊มเพื่อนมี่มองให้เติมลมมาเติมลมบ,า,บายบรรยากาศปัม๊มปั๊มที่เขาเคยมาเติมตลอดเนาะก,ก็พี่จอนนี่ เคยมาเติมน้ำมันอยู่นี่ตลอดตลอดไปพี่น้องขี่รถไปกับลุงสอ,องคนนะคะกรุงเทพรู้สึกว่าค่อนข้างโคตรง่ามพี่น้องคทอนข้าง,างดีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะลุงถนนทางหลวงหมาย,ย,ยเลขเจ็ดทางหลวงหมายเลขเจ็ดเนาะกรุงเทพพัทยาใช่ไหมคนะ กรุงเทพพัทยาละยองกรุงเทพพัทยากรุงเทพและยองนะ้อพี่น้องมามา,มาตรงเลยสบายอยู่พี่นอ้องขี่รถทางด่วนจากจากบ้านเนาะจากบ้านลุงจากบ้านพี่จอ,อนี่แบบไปกรุงเทพแบบว่าทางตรงเลยนะพี่น้องสบายเดินทางสะดวกสบายเนาะถนนเพนกกดี้ดีอยู่ฝั่งไทยทางด่วน มาสิเสียค่าทางด่วนประมาณร้อยกวนะ่าเนาะรวมกเบื่อหอยกรุงเทพร้อยแปดสิบห้าบาทร้อยแปดสิบาบาทอันนี้ก็เป็นพัทยาแม่นราจะลงพัทยาฮานจงเทียนเบื้องนะ่ะเป็นพัทยาเน้องไก่หอดแล้ว พี่น้องขี่รถมากับลุงสองคนประมาณสองสมุงกว่าๆเนาะพี่น้องกระหอดละมา,ดม,มาเรื่อยๆจ่ายค่าทางด่วนกัแบบประมาณบ่ถึงสองร้อยพี่น้องร้อยร้อยแปดสิบกว่าบาทไหวได้พี่น้องมือนี้ก็รุ้สว่าทางก็ลง,ลงๆได้กับบริได้รถติดปันได ไส่ซีฮอตบานพิทานแล้วแต่ถ้าห้าวหูจับท่างอันนี้มากกัง่ายเนาะลูกเนาะหูจับ,บ,บทา่างแปบอกเขาห้าจับจุดใดะนะพี่น้องว่าเออลงท่างดวนตัวนี้แล้วก็เลี้ยวหันเลี้ยวนี้มันกับมาบานพิทานกับวะปันหดป้าแกอยู่เขตนอกถ้าคือไปแบบถ้าห้าเขากรุงเทพมันน่าจะยุ่งกว่านี้อยู่หรอกพี่นอ้อง อันนี้เข้าบ้านบ้านพี่ตานี่ถือว่ากรุงเทพจ้าอยู่บ่ลูกบ่อยู่เขตฝั่งทนฝังแคอ๋ออยู่เขตบางแคเนะาะฝั่งทนเพราะว่าเมื่อตะกีดด้ตะก่อนลุงก,ก็ขับรถยุงเทพหลายปีเนาะลุงขับหลายปีแห้งเนาะลุงก,ก็ค่อนข้างที่สิแบบหูทางในกรุงเทพหลายนะน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านพี่ตาลสองคนเขาไม่ได้เจอกันนานสวยขึ้นนะเนี่ยโอเคเลยสบายดีไม่เป็นไรมาแจมมอดูอมลงไม่ดูพี่นี่หรือไ พร้อมดงวะพร้อมเขีงานนักแล้จ้ะงานเข่าได้อาจัดใ้่ไหมล่ะมมีจอดนี่อะไรเดี๋ยวเาไปแล้วขัรถไปซ่อมเลยอ๋อไปารไม่ค่อยดีเอ้ยม่ฮะมะพร้าลงจากขนมพร้อมขนมันนขนมสยตอบ่าจ้ะอ้งูปถ่าอ้รูปาอย่ให้ลุงลุงเอาแบ่งมะพร้าวออกเลยค่ะ เอาไปกินลวกอาจจะสองลูกก็โอเคค่ะอืไหนมาล oh, ้วก oh, okay. ็มาด้วยอุ้ยทำไมกระเป๋าคือเ่าแค่ฉันมาอยู่จักมือแม่นี่โอ้ยกระเป๋าของลายนะอีกระเป๋อาหน่มีเสือซ้อนโตขัยว่ามาเล่นน่าเบยกอยเนาะพี่น้องมาเด่นดอลายมือก็ได้ว่าแมนหลอกใส่วะวะวันน้าวันเกอยมาเด่นไม่ยังนี่งเด้อกำลังต้องการพอดีนะที่หมายขนมอ๋อขนมหน้า vậy mà mà còn núng mà mấy hay chọn một đi không? อสองสามเลยเด้อเด้ะประผัดไม่ประจิตหรอกจะเฮ็ดงานอยู่บ่นี่เฮ็ดนะแต่ว่าเขาบ่ไดเฮ็ดงานได้เขาบ่มีวัดเออโว้ยเป็นยังจับหนาจับนักซอยซื้อเขาบ่มีวัดแรงงานคอยมาเล่นซื้อโว้ยเฮ็ดงานมาเด่นกับสิบวิสัยจักนินึงก็ยังดีจักนิน บอะไรคยจะบไรถ่ายคิปถ่ได้อยู่บ่ขาไปทางนนี่อาจจะว่าอรตตัวตัวนี้อ๋อเพราะว่างานดิซีบ่โมเนงานดีสิบซมันเป็นงานที่เพิ่นแบบว่บ่บ่บาเอเห็นเลเขาเขาเห็นงานบ่อะไเดนีนะชมาเห็นงานของขาเขาไปใหายไปเห็นีสินะาะมันมันโมเมนงานดีสิแบบว่าพวกกร์ตูนผวนโมเมนต์เลยมันเป็นแบบช่ว่าขอที่เห็นโลโก้ขอที่ขอท่านใหายไปเห็นงานค้องจะคลองเขาเนาะ ป้าพี่น้องมาหดลกง่ากังกบ่งห้กไ่าไปตาเดี๋ยวเราเอาคองไปเก็บในห้องเนาะหดแล้วพี่น้องกินเน้อหิ้วข่ามาแ้กินข้ารวเนขอยังไม่ได้กินเข้าคือกันกินแต่ขนมปังบ่ถ่ายกินพร้อมกันเนาะไม่ไกลอยู่ขวาสิบโอ๊กไกลู่ได้เลยนั่นวะถ่ายกินพร้อมกันแต่ว่าจะหกในเด้อ่อยกวาดรวดียบๆนะ ของอะเก็บแบบยังของอะไเก็บดีขอยข้าวมันมันเป็นเวลาหอยคอยมาแต่เทือ่านเขาก็มานอนอยู่ห้องนี้แหละพี่น้องรอของผมสั่งมาเด่นกับเกย์ก้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าอาจสิซอยอยู่นิดนิดน่อยเนาะมาเล่นบ่ได้มาเห็นงานจริงจังหรอกพี่น้องไครสิว่าเห็นงานทำโมมีวันในงานเนาะเขาแครมาเล่นมาเที่ยวฮะก้อยแบบว่าเมื่อไหร่ก็ได้แบบว่า นาบาพิ่นิดนิดน้บาพ่นิดนิดแต่ว่าเจากัจันเจาอันนี้แจ่ก็ไม่นอนผาลอนเดือนอาจจะเมื่อยนะเพราะเจาบุกเขยเห็ดอกทั้เจาสิเมื่อยเดีได้ยูนี้นิดน่อยแต่ว่าเขาจะมาเห็ดจริงจังเลยพอบ้านทำงานทำ่อี่ทำกอาก็เยเห็ดจริงจังแบบยิจิบจะเข้ามาเล่นซ้ำซ้สีมือสี่ห้ามือเนาะเออาทิตนงก็ได้รูื่อเนาะอาทิตประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละพี่น้องยงดีเออออเนอเข้าไปเด็นต้องการเป็นอาทิตย์ มือสามสี mad, huh? For, uh, ่หมื่นวนี่ยหรือหไปเลดมือเดียวมือเดียวได้เพราะไงนุ่งไทยสิกลกามมืออื่นเดี๋ยวตัวดุกนโอเคไปพี่น้องเาเช้ากพอจะเปินงานกันเนึ่โอเคพี่น้องไปนี่เท่างเท่บอางยังไงล่ะนี่เอาเวลาอยากเบื้งงานนี้ค่ะกับเบื้งงานตรงนี้นี่หน้าจอหน้าจอ นี <Merci. S 2> ่เนาะบ่นเฮ็ดงานของเอื้อยก้อยเนาะพี่น้องนี่อู้งานถอยเยอะงานถอยนี่สิีหายสีหายชาบพไมาตัดให้นี่สิอันนี้วะเนาะสิีปากันวะเนาะตัดซื้อๆบ่เป็นยังหรอกเด็กๆน้อยๆก็ได้อยูุต่อนี่แค่แค่ตัดนี่แหละนี่ถ้าตัดออกชินตัดมันแยกออกชินนะแยกชินกันแบบใดตัดแบบใดอู้เอื้ยก้อยคอยมากมากในงานที่แบบว่าเฮ็น อาเห็ุแบบว่านั่งเหตุคนเดียวนะแบบเออแบบอินดีอินดีจังเลยเนาะหัวก็มาคือการนั่งเหตุคนเดียวแบบว่ามันมีสมาธิขนะเน้อแต่ว่าอันนี้มันก็จะมันก็จะเด้งในเด้อเพราะว่าด้วยความที่มันชอแซกเออขันท้าตัดผิดบบเป็นยังบอก่บเป็นยังขอแต่อย่าตัดผ่านอันนี้เออสมมติว่าเหาะแก่ไขไดถ้าเกิดว่าเ้าตัดผ่านอันนี้เหตุจะได้สมมติว่าตัดบิ่งออกหนึ่งเลยว่า สามารถมันสามารถเห็ดใหม่ได้แต่ว่าแต่ยาตัดขาดเนะสีนะเข้าไหมแต่ยาตัดขาดตัดขาดกระสอบเนี่ยมันก็สีสมเนียงชิ้มมติถ้าตัดพิดมันก็ะสอมได้เด็ดนี่เดี๋ยวขอสีตัดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเพราะว่ามันสีมีอันนี้ดอกแต่มันสีชี้แจกให้นึงมันสะออกมาเป็นสีแบบนี้ตัดจังไดรก็ได้บ่ให้มันบ่ให้มันหนีตัวหนังสือแม่นบอกบวชให้มันติดกระนังสือสีเดียวอ๋อ ตัวอย่างมันก็คือนี่ตัวอย่างสิเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวสิซอยอยู่แต่มันก็ไม่ได้ขัดตามมันก็สีซุดๆเพราะว่างานปุ๋ยมันมันมันหลุดมันเลอมื่อสิกต่ว่าตัวนี้มันก็สิเป็นมันง่ายนะอ๋อโอ้ก็แค่นี้เหรอเออเออน้องค่ะปีใหม่ช่วยขึ้นชีดิเราบ้างด้วยดอกขัดเมื่อยกับบอกเมื่อยกันี้เออข่อยมากยิ้วแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพวมนี่จะอ,อันนี้เสี<ป>่ยบ<อ>ไปจากไหนเอาไปหนีบกับเสือเอา,เอาไว้แต่กระซิบไปฉับเสออือเนี่ยละกัะเป๊ะแล้วก็ลอกปึก๊บเบาเรื่องเสือเนาะพี่น้องถ่ายเอฟซี FC ทานได้แบบว่าสนใจเนาะสั่งสามารถสั่งเสอือกับพี่ตาลได้พี่ตาลเห็นได้ทุกแบบเป็นโรงงานราคาถูกสามารถสั่งได้เนือ้อเนื้อผาแต่ว่าแต่ว่าปีนี้งานเต็มเนาะอันเลยอันอาจจะยาวไปจนถึงปีใหม่เลย สามปีไปพอพอไปเอ้ยต้นปีหน้า<ม>ต้นปีหน้าอาจจะยังมีงานอยู่เนาะเออเพราะว่านี่มันวันที่เท่าไหร่เนาะมากระชีดยาวไปเลยจนผู้ดีเบิร์ตปีเลยเห็นเบิร์ตปีเนาะเพอเพือค่ะชุมว่ามันเบิร์เดือนเดียวเนาะมันสิบหนึ่เดือนหนึนงผู้ดีเลยนะอย่าอัดโอไปชูมือชูมือเบิร์ตเดือนไปชิบบา้าเดือนเอ้ยปีนี้เบิร์ตปีงานเต็มเนาะพี่น้องมันต้องรอปีหน้า ไม่เหตอกอัลโอยะไปเลยเดนอดก็ยังแบบยางตื่นมาจนสิ้นายแต่ว่ามีเองอย่างอัดโอมากตั้งแต่หลายมือและเก่งตลอดเต้มาค่อยก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปเลยเหตุจ้างง่ายเอาเบิ้งค่ะตั้งแต่ข่อยเปิดคลิปมากเพาทั้งแต่ถ่ายเห็นหน้าตัวเองใช่ไมอ๋อสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีคับเนาะมาเบิ้งซาปีใหม่สีสวยขนาดได้บ่ จะได้จริงเลยนะอยู่อันน่าจะอยู่หน้าบ้านอันน่าจะอยู่บันไดอ่ะแต่ว่ามันกัดจี๊ดาเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดเด้แต่ข่อยมันเคยมือข่อยมันนิ่งแล้วข่อยกัจวดจวดต้องแบบสิ้นมือเเนาะออแม่นเฮาต้องสิ้นมืออันคืออันนี้เจ้าก็ตัดจักจุดๆุดซาๆคือข่อยข่อยกัดทลายไปเลยคือเมื่อกี้ดได้่อย ทลายตามมันอ่ะเด้ออันเห่าครึ่งมือได้เห่ากะทลายเด้ได้แค่ซอมมันนีออออ่มันนี่บอเออบอตัดตัดแล้วโดนบอต้องอันนี้ดอกตัดจวดได้ใช่ก็ได้อ๋ออ๋อมันกะเนาะเออนั่นแหละได้ใส่ใอเอ,อ้ก็ได้เลยดิห่โอ้ยได้ซอยสำนึกแล้วแค่เแล้วมันกะอว่ามันกะสาเนาะเออ เดี๋ยวมันสีสะอนำตัวนี้เดี๋ยวเพื่อห้องสีมาตัดดิเพื่อห้องสีมาทาอาจจะมาเด่นต้องคอยกะกะหายจะซอยแบบนี้เดี๋ยวซอยนิดๆหน่อยๆเนาะมาม,ามาหาพี่ห้าน่องกะบุจักอิสิเหตุอียังซอยพีตาเนาะพีนองแบบแบบห้ <c oughs> ามายูแบบพีตาห้ามกระทึกแบบซอยๆยังเผื่อแบบอยู่วันท่านอจะนินดูได้ เพราะว่าครั้งมาเด่นหวานเพิ่นของบันไดเศร้ค่ะบันไดเสือมียางกระโซยๆกันเนาะกวดบานกวดเทอนกวดสั้นเปทำบันดาปีใหม่บอกสั้นขี้เกียจใครบอกว่าสั้นขี้เกียจฉันไม่ได้ขี้เกียจที่จะขอยากไปอันนั้นจ้ะหาไปเก็บพักไปปลูกพักจะจ่านอกกับงานนะโยกมากเป็นกระถางนเจ้าว่าเอาวะบอกโยกมาจักกระถางสองกระถางเออข่ามีโอกาสหมาจักกระยุกมากเหแน่อันมาอันนี้มึงเพท่ยดจักลับบ้านมุ้ยไปดูแดง ยกมาให้ได้พอกรสิรถดำดเอาจะปูไว้ไห้เลยกำ <laughs> <ม>ลังงามนะคะจ๋ยว่ะถาเบื้ก่อนถาคนอยู่แถวหนามุ้ยไพยเอาพอกระสีเอ,ไอาอไหมให้เจ้าเอาไหมบอกแบบแบงแบง,แบงกันผู้ได้ได้กับแบ่งให้ข้าเจ้าแบ่งกันผูดได้แบบมันข่อยทิ่คอตัวเห็ดงานก็เด้องานขอ่อเยเด้งมากเลยตัวนี้ตัวนี้งานไม่เกิดก้อเหตุเบิ้งข่อยสิบมันจะเห็ดแบบ ตัวนี้เขาจะดวนในจากน่อยหนึง่งงานนี้งานนี้่ายได้เนาะพระวันบริษัทยังเนะาะพวเป็นยังไว่าเพิ่นเอาไปแล้วเพื่อนอันเดอยเอาไปใส่เลยว่นตัวนี้มันดวนเลยดวนใ้อะไรตัวนี้

ง่ายง่ายตัวน้งดวนตัวนีงง่ายดวนแต่บราณหรอกลอยตัวตัวนี้โอเคปะพี่น้องเดี๋ยวเขาขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง